ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยววันนี้ทิพย์ก็จะมารีวิวค่ะ เป็นรถไถนะคะ เก่านอกค่ะ เก่าญี่ปุ่นแท้ ยันมารุ่น YM สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ คันนี้อยากจะบอกว่าสีสวยมากเลยนะคะ สเปครถก็จะเป็นรถเพลาเดียวนะคะ ขับขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ตัวยางนะคะ ยางสภาพค่อนข้างดีทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางยางหน้านะคะ จะเป็นยาง สี่จุดศูนย์ นะคะ ขีด สิบห้า แล้วก็ยางหลังนะคะ จะเป็น เก้าจุดห้า ขีด ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ ยางหลังเป็นยางของบริดจสโตนนะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ชั่วโมงการใช้งาน หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ชั่วโมงนะคะ ระบบเกียร์เป็น สาม เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังค่ะ พี ที โอ นะคะ เข้าได้ สี่ เกียร์นะคะ พี ที โอ จะอยู่ทางเบาะทางล่างข้างซ้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าได้ปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์หลักนะคะ เกียร์หลักจะอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ไล่มา แล้วก็ถอยหลังหนึ่งนะคะ ก็คันนี้ไม่ต้องเผาหัวนะคะ ก็สตาร์ทได้เลย เวลาดับนะคะ ก็ยังจะดึงโช้คอยู่นะคะ ตัวนี้ โรตารี่ปรับขึ้นลงตรงนี้นะคะ ใช้ได้ปกติค่ะ มีไฟมองหลังนะคะ มีโครงหลังคามาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ระบบยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็มีมีหัวลากจูงมาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ ก็จะเป็นธรรมดานะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้า ความพิเศษของระบบธรรมดาก็คือ เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะคะ ก็จะเป็น manual ใช้งานได้แบบสบายๆเลยค่ะ ส่วนใบตัดนะคะโรตารี่จะเป็นขนาด หนึ่งจุดสี่ เมตรนะคะ เป็นโรตารี่ของยันมาสีเดิมๆนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะเป็นสีออกเทาๆเขียวๆประมาณนี้นะคะ ก็ใบเขียวนะคะ ยังสภาพสวยนะคะ สียังติดอยู่มาก เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะคะ ข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาเปิดดู ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยันมานะคะ สาม ที แปด สอง บี นะคะ ตัวนี้ใส่มาเป็นเครื่องยันมาดีเซลสามสูบค่ะ หม้อน้ำอะไรสภาพดีนะคะ สภาพดีเลย เดี๋ยวพามาชมกันค่ะ ว่าตอนสตาร์ทนะคะ เป็นยังไงบ้างเสียงดีไหมนะคะ หาดมั่นใจเดี๋ยวปะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> โมเมนปิดอันนี้ไงนะ ไม่นะ มันจะต้อง โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ไอ้ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ยกขึ้นจากนั้นว่าเอาลงเอาลงไปจากไหนบอกมันค้างอยู่หรอกไงหาดเมืองเด็ดอย่างที่แจ้งไปนะคะ คันนี้สีสวยมาก ได้ไหม แมน ได้ละ โอเค รีวิวให้ลูกค้ามึง อืม โอเค เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง ปั่นได้ใช้งานได้ทุกระบบไหมนะคะ อย่าพลาดตลอด เสียงนิ่มๆนะคะ ถอยไปมองกว้างๆก่อน ถ้าเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปั่นโรตารี่ได้เมืองเด้อ รถยี่สิบแรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว พี่ๆสามารถไปใส่หลังคาเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ เขามีโครงมาให้เสร็จสรรพแล้วค่ะ อันนี้เกียร์หนึ่งบ่ะ ลองปั่นปั่นปั่นโรตารี่ พี ที โอ นะคะ จะมีสี่เกียร์นะคะ หนึ่งสองสามสี่ค่ะ บอ ปั่นละ ปั่นละก็เดินหน้าไปหน้าไปเลย อันนี้เกียร์ได้เกียร์สอง อันนี้ก็จะเป็นเกียร์สองนะคะ พี ที โอ เกียร์สอง ค่ะ ครับเกียร์ที่เร็วที่สุดเรื่องเป็นจากไหน ตอนนี้นะคะอ่าจะเป็นเดินหน้าเนี่ยเป็นหนึ่งเกียร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขับเกียร์สามนะคะ แล้วก็ปั่นเกียร์สี่ให้เร็วที่สุด อันนี้นะคะก็จะเป็นปั่นเร็วที่สุดนะคะ ถอย ถอยแล้วก็เดินหน้าไปเขาซ่องไปให้เราไป เราเปิดราคาอยู่ที่นะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รวมโรตารี่นะคะ มีแบตใหม่ให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบตเดิมนะคะ เรา ขายเพียงนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ โอเค วางลง วางหางลง พอละ วางหางลง บอวางหางลงก่อน อันนี้นะคะ ยกขึ้นลงได้ปกติ ยกขึ้นยกลงให้เพื่อนมา โอเค เอาลงข้างไปเลย แล้วก็ดับ บีบแต่บีบแต่ แจใส่เดี๋ยว แตรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นดึงโช้คนะคะ ดึงโช้คดึงดับค่ะ ค่ะ ก็เสียงนิ่มๆนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เปิดราคาไว้เพียงนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ค่ะ หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ทดลองขับได้ที่หน้าร้าน ที่ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เบอร์โทรศัพท์หน้าร้าน ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ